อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ห่างหายไปนานก็ไม่ใช่อะไรนะ คือเครดิตฟรีนี่คือหายากมากแล้วนะตอนเนี้ย เออผมก็ไม่ได้เลิกทำหรือว่าอะไรนะ แต่กว่าจะหาได้นี่คือนานมากเลยนะ ผมก็มาเจอไอ้นี่ไงหามา โปรโมชั่นนะครับเครดิตฟรี66 บาททำ turn 1,800ถอนได้300นะ ใครทำได้นะเงื่อนไขก็มีตามนี้เลยนะ เงื่อนไขก็เนี่ย เครดิตฟรีนะปั๊บปั๊บปั๊บ turnover ถึง1,800สามารถถอนสูงสุด300 บาทนะครับ เล่นได้ทุกค่ายเกมยกเว้น UG แล้วก็อะไรอะไร GK แล้วก็โจ๊กเกอร์นะ ผู้สมัครจะต้องแจ้งรับโบนัสได้ที่ดีไลน์นี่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 นะครับ สามารถ ชิงสามารถโปรโมชั่นมันให้มืออื่นได้นะครับ ตามนี้นะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แต่ ผมหามาให้ทุกคนนะ ก็ ก็จะหาได้นานนะ จริง ส่วนใครที่อยากจะเล่นนะ ก็อยู่ใน นี่แหละ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย จะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายสำหรับเว็บนี้นะ อะไรเนี่ย ฝาก 10,000รับฟรีเบียร์2ลัง อ๋อแล้วรับเบียร์ไงวะเนี่ย ก็ตามนี้นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สปอนเซอร์เนี่ยไม่ได้เห็นเลย ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อๆไปด้วย เราจะหามาให้อีกแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ